เปิดไฟทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ยลูก ฮัลโหลครับ ถ้าแก้วรีบก็เดี๋ยวผมออกไปเลยก็แล้วกันครับ อะไร จำได้ ไอ้เสือ เดี๋ยวพ่อมาแล้วลูก
ไอ้ ควายไอ้ดอกไม่ทันน้องเพื่อน
นายวันนี้เราจะได้กินเค้กวันเกิดด้วยนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. พ่อขอโทษเรื่องเค้กนะลูก เละหมดเลย
พ่อ พ่อเจ็บไหม
ไม่ต้องสนใจหรอกพ่อไม่เจ็บหรอก มาเป่าเค้กเลยดีกว่า อธิษฐานลูกแล้วเป่าเค้กเลย เฮ้ยสุขสันต์วันเกิดลูก ลูกรักของพ่อ เป็นเด็กดีนะครับ
พ่อครับ
ครับผม
ครั้งหน้าเอาเป็นเค้กธรรมดาได้ไหมครับแบบที่พ่อไม่ต้องรีบอะครับ
ทำไมอะลูก ฮะ มันไม่อร่อยเหรอครับ
อร่อย
อร่อย
แต่มันไม่สวย
อ๋อตอนอธิษฐานให้ลูกอธิษฐานว่าอะไรครับ
อธิษฐานว่าขอให้ผมได้อยู่กับพ่อตลอดไป
ขอให้ได้อยู่กับพ่อตลอดไป
ครับ
อยากอยู่กับพ่อทุกวันเลย
ใช่ไม่
จริงอะ
ให้พ่อไปไหนเลย
วันที่ดีที่สุด คือวันที่ได้อยู่กับคนที่พิเศษที่สุด Free Fire ครบรอบ 5 ปี ขอบคุณทุกช่วงเวลาดีๆ ร่วมกัน